โอเคครับก็มาสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมชื่อเคยช่อง Channel The War C นะครับ ตอนนี้ก็ มาถ่ายคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ก็ตอนนี้แปลงเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้แปลงชุดไฟเบอร์ของเวฟ110ของปี 2015 เสร็จแล้วนะครับ เนาะ ก็ได้ไปครึ่งนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะหมุนน็อตได้นะเพราะเกลียวน็อตมันไม่ตรงกันนะครับ ของ Smash มันจะตรงกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ของเวฟมันไม่ตรงกันเลยนะครับ ชุดไฟเบอร์พวกนี้นะครับ ผมขอน้องมาแทนที่ชุดไฟเบอร์เก่าที่เสียหายไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ยังใช้เป็นเข็มไมค์ของ Smash อยู่นะครับ แต่ชุดไฟเบอร์นะครับ ก็เป็นของเวฟ110หมดเลยนะครับ นี่นะ ก็เก็บรายละเอียดไปได้ด้วยดีนะครับ นะน้องๆก็ถือว่าโอเคครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ เนียบมากนะครับผม เนาะแต่ตอนนี้ผมก็ได้ไปขอน้องมาอีก1ชิ้นนะครับ เป็น N N N อะไรเอ่ย ทุกคนทายสิโลอะไร โลสีทองนะครับ เพราะแต่ก่อนสมัยก่อนนู้นนะครับ ตอน ที่ผม เปลี่ยนโลก็เป็นสีทองนะครับ คราวนี้ก็ได้สีทองมาอีกก็เพราะว่ามันเข้ากับชุดไฟเบอร์นะครับ ตอนนั้นผมแต่งนะครับ เนาะ เราจะกลับมาดูดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนชุดตาไฟนะครับ ไม่สามารถใส่ได้นะครับ ตาไฟหน้า ผมต้องซื้อของเวฟ100มาเลยนะครับ ของเวฟ110นะครับผม เนาะ มาใส่นะครับ ส่วนเข็มไม้นี้ยังไม่รู้นะครับ ถ้ากดกันครบ ประมาณ10ไลค์นะครับ ถ้าเกิดมีคนกด sub ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกด subscribe กันเยอะๆหน่อยครับ และได้กดกระดิ่งเยอะๆด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆเนาะ ส่วน คลิปนี้พี่ขอ10ไลค์พอนะครับ10ไลค์เองนะ10ไลค์นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจพี่นะครับ พี่จะได้เก็บตังค์นะครับ มาซื้อ เข็มไม้นะครับ ของเวฟ110นะครับ อาจจะต้องแปลงสายด้วยนะครับ หนึ่งคือไม่ยากเลยนะ มันยากตรงที่มาแปลงสายไฟนี่เนี่ยนะครับ เพราะว่าสายไฟมันต้องตัดนะครับผม ตัดจาก สายไฟของ Smash เป็นสายไฟของเวฟ100นะครับ แต่ว่ากล่องจะเป็นกล่องของ Smash หมดเลยนะครับ แต่อาจจะต้องมีการดัดแปลงต่อนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นคันแรกนะครับ แล้วเป็นคันแรกที่ผมปั้นเป็น ไฟเบอร์ของเวฟ110นะครับ แต่ท้ายมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดเหล็กตัวนี้นะครับ ไม่สามารถใส่ไฟท้ายได้นะครับ นอกจากว่าต้องแปลงไฟอะไรสักชิ้นหนึ่งนะครับ มาแทนไฟท้ายนะครับ น่าจะได้อยู่ นะครับ เนาะ ก็ถือว่าโอเคครับ ถึงแม้จะไม่สวยแต่ข้างหน้าก็ดุดันแล้วแหละ นะ อาจจะมีรอยแตกนะครับผมแต่ก็ ไม่ต้องซ่อมอยู่แล้วเพราะว่าพี่ใช้แทนที่ไปก่อนนะครับก็คือใช้ ไฟเบอร์พวกนี้ไปก่อนนะครับส่วนงบเยอะๆเมื่อไหร่ก็จะไปซื้อไฟเบอร์ของมันมาใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ คลิปนี้ขอแค่10ไลค์พอนะครับแล้วก็ ถ้าลงเฟซก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เนาะ ได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะ ใจพี่ดัดแปลงรถคันนี้ยังไงนะครับ ส่วนคันนี้ก็บอกว่าเป็นลูก6ชักนะครับผมแต่ว่าไม่ชักนะผมได้แกะดูแล้วไม่ชักแต่ว่าเป็นลูกแค่6นะครับผม เนาะ6เฉยๆนะครับแล้วก็ท่อพี่ก็ผ่ามาตั้งแต่ แต่งแรกๆนะครับ ก็จะใส่ท่อเดิมไปก่อนนะครับถ้างบเยอะๆก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับท่อลั่นๆนะฮะ ว่าแต่ก่อนนี้พี่ใส่มันจะอยู่อย่างนี้ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้พอดี เนาะ ถ้าใครอยากให้พี่รีวิวท่อ สั้นๆนี้ครับ ว่าตอนนี้ไม่มีเขม่านะ เอาง่ายๆนะ รอเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับเนาะก็เดี๋ยวลาไปแล้วนะครับก็อาจจะค่อยๆแต่งไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์นะครับผม เนาะถึงแม้ว่า อาจจะไม่ใช่เงินของพี่ๆน้องๆนะครับแต่ว่าเป็นเงินผมแต่ผมก็อยากได้กำลังใจนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเอาเงินมาซื้อแล้วผมไม่ได้กำลังใจอะไรเลยนะ ก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจนะครับ สำหรับใครที่อยากเห็นผมปั้น Smash นะผมอยากแต่ง Smash เนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนโลด้วยนะครับเปลี่ยนโลเดิมนะครับเพราะโลเดิมผมเช็คดูแล้วมันดุ้งนะฮะมันงอ เนาะไม่ใช้งานไม่ได้นะครับก็เลยว่าจะใส่โลแต่งแทนนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งนะครับ ก็ถือว่าทำเยอะพอสมควร นะ ลงว่าเยอะแน่ๆนะครับ ก็ถ้าชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับโอเคครับบ๊ายบาย see you again.